วันนี้เราจะมาเจียว ไข่ดอกสลิดค่ะ เราตั้งน้ำมันไว้แล้วค่ะ น้ำมันร้อนเราก็เอาดอกสลิดลงค่ะ เจียวไข่สามฟองค่ะตีไข่สามฟองแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็เทไข่ลงไปค่ะ ไข่เจียวดอกสลิดของเราค่ะ ไข่เจียวดอกสลิดของเราค่ะ น่าทานนะคะ ลองมาทำดูนะคะ ไข่เจียวดอกสลิดของเราก็ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะได้แล้วค่ะ หอมหอม ให้กรอบๆนิดนึงค่ะ ไข่เจียวดอกสลิดของเราก็เรียบร้อย